อันดับที่ 5 Tesla Trooper นี่ก็คือ unit พลไฟฟ้านะครับ หรือ unit ยอดมนุษย์ไฟฟ้าของทางฝั่งรัสเซียครับ ครับมาเป็นฝูงนี้ช็อตฐานนะครับแป๊บเดียวก็แตกแล้วครับ ไอตัวนี้เอาเข้า Battle Fortress ได้ครับ โหดไหมครับ ยิ่งแรงขึ้นนะครับ ยิ่ง3บ้างยิ่งโหดครับ ครับก็มีศิลปินกลุ่ม Arc Attack นะครับผม ก็ได้ประดิษฐ์นะครับ การแสดงโชว์ขึ้นมาก็คือ ครับโชว์ไฟฟ้าแบบนี้ครับ เหมือนคนไฟฟ้าครับ นะครับเป็นการจัดโชว์แสดงประกอบดนตรีนะครับ คือเขาใช้เสา Tesla coil นะครับ อยู่2ฝั่งครับ แล้วก็ชุดนำประจุไฟฟ้ามาใส่ครับ นะครับ แล้วก็มีแบบ